สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตาม สูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จาก คลิปนี้ก็มาดู สรุปบนล่างกันนะครับเพราะว่า หลายท่านนะเพิ่งเข้ามาดูเพิ่ง เข้ามาเห็นนะครับเพิ่งมาเจอนะครับก็ มาดูชุดสรุปกันเลยนะครับ อาจ อาจจะไม่ได้ดูตั้งแต่คลิปต้นๆนะครับก็มาดูคลิปท้ายๆนะครับเป็นคลิปที่สรุปนะครับ นี่คือสูตรบนนะครับ สูตรบน ตัวเด่นนะครับตัวเด่นของเรา ตัวดับสิบดับหน่วยครับสังเกตว่าหนึ่งนะครับ จะดับทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับส่วน สาม แปดนี่ เป็นตัวรองนะเขียวๆนะครับ ก็จะมีชุดเต็มนะครับ แล้วก็ชุดตัดด้วยแต้มนะครับ แต้มเด่นของเราก็จะมีห้าตัวนะครับ แล้วก็มาตัดด้วย ครบสองตัวบนนะครับ ก็ ตัด จากแต้มมาโยงใส่ ครบสองตัวบนนะครับ เราก็จะเป็นคลิปที่สรุป นะครับ เป็นคลิปที่สรุปให้นะครับตัวสีส้มๆนี่ก็จะ เป็นตัวเด่นนะครับส่วนตัวเขียวๆนะครับ แต่สีเขียวนี่ก็จะเป็นตัวรองไปนะครับ ส่วนเลขเด่นประกอบก็จะมีนี่ครับเลขเด่นของเราหนึ่ง สอง สาม เจ็ดนะครับส่วนปฏิทินนะครับ ที่มาเสริมให้ก็สี่ สาม หก เจ็ดนะครับ ก็เป็นสรุปบนนะครับ งวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดปีหกสิบแปดนะครับก็สรุปให้ประมาณนี้นะครับ ท่านที่เข้ามาเพิ่งเห็นคลิปนะครับเพิ่งเจอคลิปนะครับ ก็เป็นชุดสรุปบนนะครับ ส่วนชุดสรุปล่างนะครับชุดสรุปล่างนะครับ เราก็ทำตามสูตรของเรานะครับ สูตรล่างก็จะเด่นที่สามนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ แต่ดับสิบหน่วยเราจะไม่มีนะครับสูตรล่างนะครับ มาเป็นชุดเต็มนะครับ มาเป็นชุดเต็มนะครับ แล้วก็จะมาตัดด้วยแต้มนะครับสองตัวล่างนะครับ พอตัดด้วยแต้มสองตัวล่างนะครับ แล้วก็มาชุด ครบสองตัวล่างนะครับ ครบสองตัวล่างตรงนี้นะครับครบสองตัวล่างนะครับ ส่วน พอได้ครบสองตัวล่างเสร็จก็เป็นชุดที่สรุปนะครับ ก็เราก็ได้โยงจาก แต้ม มาจับโยงใส่ ครบสองตัวล่างนะครับ เราก็จะได้ตัวที่ชนกันนะครับระหว่างแต้มกับสองตัวล่างนะครับ ก็จะได้ตัวชนออกมาสรุป นะครับ ตัวชนออกมาได้ตัวสรุปประมาณนี้นะครับ สูตรล่างนะครับงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดนะครับ สรุปล่างประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอนะครับ นะครับ อาจจะไม่เจอกันช่วง คลิปต้นๆนะครับ อาจจะมาเจอช่วง คลิปสรุปก็ได้ก็สรุปให้แล้วนะครับ ทั้ง สูตรบนและสูตรล่างนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ ไว้พิจารณากันนะครับ เป็นสูตรแค่แบ่งปันแบ่งปันนะครับตัวเลขกันนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ เข้ามันมากกว่าหลุดนะครับตามสูตรที่เราทำมานะครับ ก็ไว้ไว้เปรียบเทียบเลขในดวงใจของท่านนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากด ไลค์กดติดตามให้นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ท่าน ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความโชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยกันนะครับ ไว้เจอกัน หลังหวยออกครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ